การดูแลตัวเองในช่วงน้ำท่วมเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อป้องกันสุขภาพและความปลอดภัย ต่อไปนี้คือคำแนะนำในการดูแลตัวเองในช่วงน้ำท่วมค่ะ หนึ่ง ดูแลสุขภาพร่างกาย หลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำท่วมโดยตรง น้ำท่วมอาจมีเชื้อโรคและสารเคมีที่เป็นอันตราย ควรหลีกเลี่ยงการเดินหรือยืนในน้ำท่วมถ้าไม่จำเป็น สวมอุปกรณ์ป้องกันเช่นรองเท้าบูทกันน้ำ ถุงมือ หรือเสื้อผ้าป้องกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำที่อาจมีเชื้อโรค ล้างมือบ่อยๆ หลังจากที่สัมผัสกับน้ำท่วม หรือสิ่งของที่อาจมีการปนเปื้อน ควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำ สอง ดูแลสุขภาพจิต หาความช่วยเหลือ หากคุณรู้สึกเครียดหรือวิตกกังวล ควรหาความช่วยเหลือจากครอบครัว เพื่อน หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง พยายามรักษาความสงบ น้ำท่วมอาจทำให้เกิดความวิตกกังวล การหายใจลึกๆ และการทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย อาจช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์ได้ดีขึ้น